ไปเร็วใครไปถึงก่อนคนนั้นชนะนะเฮ้ยเดี๋ยว<ะ>เดี๋ยวหนูขาาาาอใส่งมันทัากหมดไม่ต้องใส่หรอกใ้่ป้องกันไว้ตาเดินไหนปูมันไม่เห็นมีปูเลยใส่เสร็จมืดคดีอหวังนี้ฮะ อาวอุ้ยเอาเอามาหนี้มานี่มาล้างเหม่มปากไว้ไม่เลิกไม่เลิกเฮ้ยไอ้คนก็ปัดให้ลูกก่อนสิไอ้ตาไม่เลิกพี่เขาขุดเดี๋ยวก็กินสายเขาไปหมดะพี่เขาขุดขุดกงมหน้าอันนี่เขาเหนือยขุเออนี่อย่างนี้ไม่ลึกปะป๊าบอกว่าอย่าเอามือไปโดนนะหลุมไม่ลึก ไม่ลึกแต่หนูต้องการทรายแบบแบบเนี้ยปากิไม่เล่นขอทรายหน่อยปางานนี้มาหนี้มาหนี้มาเช็ดก่อนเล็บปากวะหนูคว่าหนูต้องขดหนูไปเดินไปดูหนูดูให้แล้วไม่ลึกขุดไม่ลึกไม่ค่อยลึกเดี๋ยวงานี้ก <ม>าไ,<ม>ไปเดินไปดูน้องหน่อยเดิน,นไปนเลยไม่ต้องสนใจปูปูมันตัวเล็กิดเดียวเราใส่ลงคท้าไปแล้วอะ่ะป๊ายบายแล้วมาจาก,กนหนูทีไหนหนูเดินไปให้ถึงก่อนไม่ลึมีปูไหมไม่มีเลย เค่าปอไอ่ะปอไปดี่าเป็นไงคะ,ะรายงานซิพี่จะมา เป็นไงคะเป็นไงเป็นไงมีอะไรบ้าง